โทรมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
อืมตอน
น้องไบร์ทลูกแม่ฝนนะคะ อันนี
โอ้ป่วยเด้อขาวดูเด้อ
้ อันนี้คือของเล่นนะคะ
เอาเพิ่นบ้าบ่
เขากินอะไรกันแบบนี้เยตา
จะดึงนะแม่กลับมา
เหงื่อเต็มอยู่
เยตาไม่เคยกินเลยแบบเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรนะจิ้มจุ่มเหรอคะที่หนูไม่กินนะ
แจ๋วฮอน
อ๋อแจวฮอน
เจียวหอน
อ้าวอะไรกันแน่
แต่แก้ว
ฮะ
เจียวหอน
อะไร
เรียกได้ทั้งสอง
อ๋อ
เออได้ทั้งหมด
เออ ไอ้ตาไอ้เนี่ยไอ้ตาไอ้นี่
อะไรน่ะเห็ดเหรอ
ไอ้ตาไอ้เยคออ๋อแจวฮ้อนจิ้มจุ่มค่ะ
ค่ะ
โอ้โอนมือกีฬาเนอะ
อืม อืมอืมเนี่ยเดี๋ยวตั้งตั้งอืมโอ้ยจริงๆว่าจะมาชิมซื้อๆได้นี่
นานกินไปเลย เยอะอยู่
โอ้ไอ้ถา
บรอกโคลีสุกแล้ว เออเออสุกกับสุกอยู่นั่นแหละ
อืมเดี๋ยวไปทำกินมั่งเดี๋ยวเอาผักบุ้งไปปลูกดีกว่าเมืองนอก
เออก็ได้มีเลยเออหลังหด
เอา เอาเอาเอามาลูก
เจตาเก็บไข่นกแล้วนะ
จ้า
เจตาช่วยเก็บไข่นกหน่อย
เห็นยายตาเนี่ยยายตาเห็นเห็นยายตาเห็นเขาทำคลิป
ก็ใส่อันนี้ อะไรโอ้อีตออีอีเฟิร์น
น้องไว้น้องไว้น้องไว้
จูบกลับงอนะเนาะ
นี่เอามานี่เอามานี่นี่เต่าเอาว่าคอยดูนะ
เละแม่มัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บายบายนะ
เอาไปใส่ก่อนน้องไม้
เอากล้องหลังให้หันกล้องหลังให้ดูว่าป้าทำอะไรนะ
เอาหันอ่ะเฮ้ยจ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายวิดีโอเหรอถ่ายวิดีโอเหรอ
มาทำอะไรนะ
เดี๋ยวทำอะไร
ทำอะไรไว้ไปดูไปช่วยแล้วหนน
หอมไหมผ้าห่มอีเฟืองหอมไหม
ไปช่วยแล้ว
อะไรไหมผ้าห่มอีเฟืองแบบว่า
สาธิตอะไรเนี่ย
อะไรอ่ะเห็นน้องไม้อะไรไอ้ยายตาเห็นก็ใครไม่รู้ก็ถ่ายเองอีกแล้วไว้แล้วไปถ่ายยายตาวะเห็นไหมอะไรไหมล่ะ
อร่อยมาก
ไหนน้องไม้
ไม่เห็นยังไงไว้เฟิร์นกินว่ะ
กินน้องหมาแล้ว
มันเดือดเลยเหรอ
เจตา
เป็นเลือดเราก็มาเปล่าพลอยเรากิน
จ้า อืม จ้าจ้าเดี๋ยวเล่นกันใหม่เดี๋ยวเล่นกันใหม่ให้มันเดือดก่อนนี่เมื่อไหรจะเทมันเสมอกันตอนนี้
เอ๊ะ
แม้มันจะ ล้มอู้อู้เดี๋ยวมันขาด นี่คอยดูนะยายตาทำยังไง
เอ้ย
คอยดูนะ
เอากินเลยค่ะสุกแล้วเนี่ยทาน
เอาเจตาก็ไปหมดเลย งั้นก็ตามเก็บสิ
ช่วยช่วยช่วยเนี่ยยายตาทำช่วยช่วยช่วย.
ชู
ยายตาห้ามทำหกไหล
ชู ไม่ตก นี่ยายตาเซียนละชูชูไม่ต้องมองเลย ไข่เต่าออกลูก ไข่ไข่เต่าออกลูกน้องไว้ทำดูสิทำแบบยายตาเป็นหรือเปล่า
แต่อันสบายงามแม่อยู่ใส่วะ
นี่ไงถาด
อ๋อนี่ไงชา
เอามาแยกกระเจอเอาถาดมาให้
หนูยายตาจะกินอย่าไปชวนยายตาเล่น
กินข้าวก่อน
ไม่กินก่อน กินเสร็จแล้วค่อยไปเล่น
กินก่อนแล้วค่อยเล่น
เออ กินเสร็จก่อนแล้วค่อยไปเล่น
ไม่ไม่
อู้ ฮะอะไรนะนี่หนูกินข้าวแล้วเหรอ
กินก่อนแล้วค่อยเล่นลูก กินก่อน
อนุอิ่มแล้วยายตายังไม่อิ่มเลย
โอ้น้ำจิ้มอะอร่อยถ้าท่านทำอะไรนะทำอะไรนะน้ำตก
เนาะ
คอหมูมันมันใหญ่คนก่อนเสิร์ฟได้ซื้อให้หน่อยด้วยใครมันสวยๆก็สามสี่สี่กิโลอะไรก็ซื้อ
ยืมมันเหียนสีได้หิว
นะเอามา
มันจะมันเยอะอยู่เพราะเป็นเนื้อเศษ
เออแบบนั้นแหละชอบ ชอบมากเลยโอ้ยฝนทอดหรือยังอ่ะ อร่อยมาก อร่อย
นู้นเอากันหนู
อืมวันนั้น
เอกทอดตัวเอกจังสี
ทอดต่อ
ทอดเตะอยู่มันสี
ทอดเต้เต้ไหนจะเป็นปูเยอะคนไหนได้ข้าวเหนียวร้อนๆอื้อหือ
นั่นแหละข้าวเหนียวนั่นแหละ
อืมน้ำจิ้มกับน้ำจิ้ม น้ำซุปมันกับน้ำซุปธรรมดาบ่
ธรรมดา
อ๋อเขาใส่ใบมะกรูดด้วย
อืม
ไม่ได้เหมือนซุกี้
ใส่ข่าตะไคร้ก็หอม
ใส่ข่าตะไคร้อ๋อ อ๋อหอมแดงหอม
ข่าตะไคร้นั่นแหละเหมือนเหมือนเครื่องแกงต้มยำนะ มันก็จะหอมสมุนไพรนะ
อืม อ๋ออ๋อโอเคโอเคมันมันไปคนละอย่างกับซุกี้
อยากอีกอ่ะ
หืม
ใช่ไหม
อยากอีก
เดี๋ยวกินเลยนะ
ไม่กิน
ไม่มี
แต่ถ้ามันมันก็อร่อยกว่าซุกี้เนาะ
อืม
อร่อยกับหมูกระทะอีก
เนียน
ไปไปมามา
หมูกระทะไม่อร่อย
เปียกไม่มีลูก
ไม่มีลูกหมดแล้ว
ถ้ามีก็เอาให้ยายตาแล้วล่ะ
อ่าเลยฉันไปเมืองนอกฉันเอาหม้อที่ไหนมาทำแบบนี้เหรอ
หม้อหุงหิวหม้ออะไรกัน
ตราติดมือนะโอยยเตา
เอ๊ยยังตะแบกมาเลย
อยู่ไอ้ร่องเบออยู่ไอ้รุ่มเบอนี่ยังก็หลอก
หม้อดิ้นข้ามประเทศ
เอานี่เจไปอบเจียงมออันนี้ยืดเลยนี่ปะอืมมันหอมกว่า
บอกบอก อืมเอาเนาะเยอะห่อก็ห่ออย่างดี
อยู่บันไดวะเดี๋ยว
ไม่ใช่ยุงเทพบอ
อืม
อืมอันก็ฟินมิดไอตัวโตคุยบอลใต้ต้นแอป
อากาศเย็นๆนะ
เออใต้ต้นแอปเปิลเอ้ย
เอาอีหลีแล้ว
เอามาหมดเลย
ต้องประงบประคบประหงมหม้อไปแล้ววะ
เอาเกือบหมดแล้วลูก
อะไรน้องไว้ข้าวตะเกียบแล้ว
อืมเดี๋ยวนึงลี่เอาโคกมาให้แม่เทหน่อย เร็วหนูกินของแม่หมดแล้ว เอาเพื่อมากินบักโคก
ไม่เสร็จบอกเลย
ยายสรินเขาขึ้นไม่เป็นแบบนี้
ยายสุรินไปแล้วเขามาหับไปแล้ว
ไม่รู้ไปวัด
โอ้
ไปยัง
เส้น
นั่น
บ่อย
มึงด่าเส้นเกิด
ถ้าลวกให้ก็จะตัก
เด้งโบ
เอาแล้วแต่คุณเอาก็เอาไม่เอาก็แล้วแต่คุณนะมันหมดไปเอาให้แม่ก่อนปะ
เส้นเอาไว้ในนี้ในพักน้ำก่อน
เออ เวียจิอื้อตึกเวียนจิอื้อเร็ว
จะอ่อน
อ๋อที่เขามาเมื่อกี้มารับยายสริน
เร็วเร็วเด็กฉีกตัวอันนี้
อีมา
เสร็จมันเจินไหมน่ะ
มองจอนค่ะ
โอ้ยดักเตากระเดากระเดาลูกกีนี่เย่นู่นนี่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 
ตุ๊ก ตา อยู่ข้างหลัง ระวังดีดีเขาจะตีหลังแตก
นี่ น้องไบร์ทอย่ากวนยายตายายตากินก่อนน้องไบร์ท
ตีหลังแตกวิ่ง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 
เจ๊ตาเดินหนูทำอะไรให้ดูนะ
ทำอะไรคะ
อีมอนจอนค่ะตุ๊กตา
ข้างหลังใครเนาะ
อยู่ข้างหลัง
ข้างหลังใครเนาะ
ระวัง
เอ็งจังมันไส้นะเอ็งชอบไส้จะไรอยู่นี่
เขาจะตีหลังแตก วิ่งวิ่งหนีเลย
เอาวิ่งเลยวิ่ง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 สิ
เขินใส่เยอะตัวออกนะ
ตักมาอืมเนื้อเนื้อไม่เหนียว
แม่นบอก
เนื้อไม่เหนียวแม่
สื่อในรถตัดเพื่อนเอาอยู่บอกอาม่าแม่กินตักให้อีกสบายงามเมื่อกี้น้ำให้แม่กินเด้อ
พอแล้ว
อินมอนจอนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังระวังดีดีเขาจะตี
ยิ่งชอบ
น้ำน้ำเติมตัวเรื่อยๆก่อน
ระวังดีดีเขาจะตีเปี้ยระวังดีดีเขาจะตีเปี้ยระวังดีดีเขาจะตีเปี้ย
มันกวนนะเนาะมันกวนนะเนาะ
ระวังดีดีเขาจะตี
นี่น้องเกิดมาแล้ว
บ่ได้
บ่ได้ทั้งเห็นป๊าป๊าทั้งมักเว้า
ไหนยิงไงปะปะคูณสอง
เกิดเมื่อไอที่หมดดารัวจานรัวไอโอย
ถ้าเนี่ยเขามาในเฮือนอยู่
แล้วเมื่อกี้ตาเมื่อกี้ยายตาทำอะไร
จะได้ทักเกิดลืมมันไอไปรัวจานโอยเหย
เมื่อกี้ยายตาทำอะไร
ทำอะไรทำอะไรก็รอระวังเขาจะตีหลัง อ๋ออ๋ออ๋อ
ยายตา ถ้าพวกเรากินเสียพวกเราก็เล่นอันนี้ดีนะลูกบอล
จ้าจ้าจ้าพวกเรากินเสร็จแล้วพวกเรานะ
อะยายตาให้เขาดูหน่อย
อืมอืมเฮ้ยเต้นหน่อยเต้นหน่อยไหนล่ะ
อันนี้จะตาม
โอ้เต้นโอ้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 นมมันไม่เด้งเด้งเลย
เราจะกินมากินนมเปรี้ยวหนูให้หมดลูกอะ
ไว้ทำอะไรอย่างนี้
ว่าน่ารักจังเลยยายตาอยากทำมั่งอ่ะ
เดี๋ยวหนูค่อยทำกันได้เอาไปตั้งเอา
โอ้ยเฟิร์น
เอายายตาลองเช็ดดูตังแม่ยายตาเช็ด
มันไม่ใหญ่อะ
กินดับบุไว้เกิดไอ้หนุ่มอีกไหนว่ากินดับบุไว้เกิด
ใส่ข้างหนึ่งแล้วใส่ข้างในนะคะ
ใส่แล้วโอ้โหใหญ่จัง
ก็ใส่อีก
พอแล้วโอ้ยใหญ่
ไหม
เอาตักเอาเด้อเรือแล้ว
ใส่แค่ข้างเดียวมันจะพอบอก
สองข้างนี่ไงโอ้ยใหญ่จังเลยอ่ะ
น้องค่ะ
อืมใหญ่จัง
มี
สวยอ่ะโอ้ย
ถ้าคือไม่ไปใส่วะ
สวยมาก
ไม่พอ
ถ้าใส่เนาเลย
โอ้ยเจ็บนมปะเจ็บนม
ให้หญิงก็ลวกใส่
ยายตายายตานมใหญ่จริงเลย
นมออกหมดแล้วนม
ยายตายายตาเจ็บนมไหม
อืม
กินนมไหม
โอ้น้ำซุปมันหอมใบมะกรูดเนาะ
อืมเด็กก็โอบกันอ่ะ
อืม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 
เอาเห็ดกำลังมานะหนูเห็ดอยู่ข้างล่างนะ
มีสามตอน